ลูกเนี่ยคือที่สุดเลยรักมากรักคือเป็นคนมีลูกยาก มีแล้วก็หลุดมือก็หลุดพอได้น้องตังมาคือมันเป็นเหมือน ชีวิตมันเป็นเหมือนอะไรทุกส่วนในร่างกายเราเลย
ลูกคนนี้เขารักดีไหมคะ
รักดีน้องตังน่ารักน้องรักไม่ดื้อช่วยแม่ทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยได้เขาเหมือนสานต่อเราได้เขาเป็นคนที่ชอบให้กำลังใจเราเวลาแม่เหนื่อยเนี่ยเขาจะมีคำคมตลอดแล้วเขาตลกเขาชอบเล่นตลกตัวเราเหนื่อยอย่างเงี้ยเขาจะเล่นตลกเขาจะพูดอะไรให้เราขำแล้วเขาจะให้กำลังใจแล้วแบบว่า บางทีลูกคิดแทนนะยังคิดว่าเอ๊ะลูกเขายังเด็กเขายังคิดได้ขนาดนี้เลยโอ้แล้วเราแก่ป่านนี้นะมันเราคิดไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วเราก็จะเอาคำพูดของลูกมา เป็นเหมือนกำลังใจเป็นเหมือนข้อคิดได้เขาจะบอกแม่ปลายทางฝันน่ะ ปลายทางของความฝันที่แม่จะไปน่ะมันไม่เท่ากับระยะทางที่แม่ต้องเดินไปนะแม่ก็ฝันแต่ว่าแม่จะไปต่างประเทศไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้แม่จะไปนั้นแต่รายวันเนี่ยแม่ทำอะไรให้ตัวเองมีความสุขมั่งแม่ทำแต่งานแม่ทำเพื่อคนอื่นน่ะทำไมไม่หันมามองตัวเองไม่ให้รางวัลตัวเองถ้าแม่ยังไม่ไปตรวจสุขภาพอีกนะตังจะไม่คุยกับแม่เป็นอาทิตย์เลยนะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอย่าบอกนะว่าทำอะไรเพื่อตังไม่ต้องทำอะไรเพื่อเขาแล้วขอให้เขาโตแล้วได้ทำอะไรเพื่อตัวเองบ้าง ไม่ต้องซื้อแล้วนะที่ซื้อมาแล้วเป็นภาระให้เขาต้องดูแลเขาว่าอย่างเงี้ยไอ้ว่าพูดเรื่องลูกน้ำตาแตก แล้วลูกเนี่ยได้ดั่งใจคือพอเขาเห็นเราเหนื่อยมากๆเขาบอกเราต้องคุยกันจริงจังแล้วนะตังให้เวลาอีก5 ปี ถ้าแม่ยังทำตัวอย่างนี้เหนื่อยอย่างนี้อีกทำเพื่อคนอื่นอย่างนี้อีก ตังจะไปไหนๆที่ยังไม่กลับบ้าน เขาพูดอย่างนี้เลยเขาเห็นเราเหนื่อยมากๆอย่างเงี้ยเขาถามว่าตังทำไมไม่เห็นออกมาช่วยแม่เลยบางทีเขาบอกว่า ช่วยแล้วแม่ก็ได้ใจ ตังทำได้แม่ก็ยิ่งทำใหญ่เลยให้ตังได้ไปใช้ชีวิตข้างนอกแล้วเดี๋ยวสักพักตังจะกลับมาสานเจตนารมณ์แม่ตังไม่ทิ้งหรอกตรงนี้ที่แม่รักเนี่ยอาหารเนี่ย แล้วเขาก็ทำได้นะเขาก็ทำได้ดีด้วยเขาได้รางวัลได้อะไรเยอะแยะเลยตังนะ
ภูมิใจไหมคะ
โอ้ภูมิใจมาก